ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ หลังจากที่ได้อัญเชิญธาตุกายสิทธิ์จากในถ้ำมาแล้วนะคะ ท่านอาจารย์กรก็กำลังจะประกอบพิธีนะคะปลุกเสกธาตุกายสิทธิ์และวัตถุมงคล โดยจะอัญเชิญปู่ฤาษีกัลยกฎหรือบรมครูปู่ใหญ่ประทับร่าง เพื่อทำการปลุกเสกค่ะ
ไม่มีพยายามเลย
เบ็ดอยู่ไหนมาแล้ว
พยายามมากเลย
ไม่รู้อยู่อย่างไหนเบ็ด
ไม่มีพยายามเลย
ไม่รู้เบ็ดมันอย่างเบ็ดได้เลย
ในค่ำคืนเสาร์ห้านี้นะคะ วันมหาสงกรานต์นอกจากนะคะจะมีพิธีปลุกเสกนะคะ วัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงธาตุกายสิทธิ์ ผ้ายันรอยมือรอยเท้าท่านอาจารย์กรแล้วนะคะ ก็จะ มีพิธีนะคะ อาบน้ำอมฤตที่ได้อัญเชิญจากในถ้ำให้กับบรรดาลูกศิษย์ที่มาเข้าร่วมพิธีในวันนี้ด้วยค่ะ
การเทวะ นะโมญาณสัมพันยูอันเป็นครูสั่งสอนของฝูงเทพยดาและมนุษย์ ท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็มีมา ข้าพระเจ้าจะขอชุมนุมเทวดาทั้งแปดทิศผู้มีฤทธิ์กว่าคนทั้งหลาย
ขณะนี้นะคะท่านพราหมณ์เมนสวง
พระนารายณ์จักเทพารักษ์จัดฟ้าณรือขอเชิญท่านมาปัตตภี
กำลังกล่าวอัญเชิญเทวดาค่ะ
ทั้งต่างตนทั้งอรือตนทั้งสี่ตนทั้งร้อยแปดตนข้าพระเจ้า ในนามของคณะเจ้าภาพและศรัทธาจะทำการชัยมงคลใดๆเสยยทิทางปิยังมะมะสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิปัจเจกพุทธาสิทธิอินตราสิทธิพรหมาสิทธิฤรือครูอาจารยะเทวสิทธิโอมศรีคเนสายะสิทธิประสิทธิเมประสิทธิเต คืน ภริตวา นะ เม ตังสเม ตาพัทันตาอวิคิต ตาจิตตาปริตัง พนัน ตุ สัพเค กาเมจรูเปคิริสี คารันตะ เตจันตริเค วิมา เน หิเประเท จักขาเมตรวนะ
พิธีในวันนี้นะคะ
หาหาเนเคหวัตุมห
ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และครบถ้วนจริงๆเลยค่ะ
ิ เเตภุมมาจยันตุ เยวาชรธรวิสเมยขคันทัพพนา คาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวันจะนังสา ทะโอ เม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพัทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพัทันตา ธัมมัสสวน กา โล อายัมพัทัน ตา
ขณะนี้ท่านอาจารย์กรกำลังอัญเชิญปู่ฤาษีมาประทับร่างเพื่อทำการปลุกเสกวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์และน้ำอมฤตที่ได้อัญเชิญมาจากในถ้ำณในวันเสาร์ห้าวันมหาสงกรานต์วันนี้ค่ะ นับได้ว่าวันนี้นะคะเป็นการประกอบพิธีสองพิธีในวันเดียวกันค่ะ โดยช่วงเย็นนะคะเป็นพิธีอัญเชิญธาตุกายสิทธิ์และน้ำอมฤตภายในถ้ำหลังจากนั้นนะคะก็ได้มาทำพิธีปลุกเสกในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีในวันที่ สิบสาม เมษายน วันมหาสงกรานต์และเป็นวันเสาร์ห้าที่สิบสองปีมีหนึ่งครั้งค่ะ
ลองวัดลองวัด เออ เอออย่างใช่ มันได้ได้ได้ ฟันได้ที่อะไร มาข้ามเหรอระหว่างไอ้ ยกขันน้ำยกขันน้ำ
ตอนนี้ค่ะปู่ฤาษีก็กำลังนะคะจะนำน้ำอมฤตที่ได้อัญเชิญมาจากภายในถ้ำ ลงมาผสม
ต้องเยอะมาเราว่ะ
กับน้ำนะคะ
เอามีดมาให้ด้วย
ที่ได้เตรียมไว้เพื่อจะได้ทำพิธีปลุกเสกและก็อาบให้กับบรรดาลูกศิษย์ที่ได้เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้ค่ะ เมื่อทำการนะคะผสมน้ำอมฤตและปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปู่ฤาษีก็ได้นำน้ำอมฤต มาทำพิธีสงฆ์รูปเหมือนของท่านค่ะ
อ่า ว่าว่าอัน อันงอเลย โอ้ไม่เอาให้เรา คือมันติดแล้ว วนเนอะ รู้อะไรคือ ได้หรอกเขาไม่รู้ทำอะไรก็ปล่อยไปก็ ได้ เทียนกับวักนี้แล้ว เทียน หาปลาเทียนเหลือไหม เทียนเทียนแล้ว
ขณะนี้นะครับปู่ฤาษีก็เริ่มพิธีทำการปลุกเสกผ้ายันต์ ธาตุกายสิทธิ์รวมถึงวัตถุมงคลค่ะ ผ้ายันที่ปู่ฤาษีกำลังปลุกเสกเป็นรอยมือรอยเท้าของท่านอาจารย์กรค่ะ เมื่อทำการปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาปลัดก็ได้กราบเรียนกับปู่ฤาษีนะคะ เพื่อขอให้บรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธีในวันนี้
พวกเรามีอะไรไหมนอกเหนือจาก ที่อื่นอีกไหมฮะ
ได้เข้ามากราบขอพรและส่งน้ำ
หรือใครจะ ต้องการให้ปู่ช่วยเหลืออะไร
ปู่ฤาษีค่ะ
มาเข้าคิวมา ถ้าไม่งั้นผมจะ รดน้ำดำหัวปู่นะ ใครมีอะไรก็รีบมาก่อนครับ กล่าวแล้วหน่อย
ด้วยกายวาจาใจ
ขอขมาลาด้วย
อันใด ที่ลูกได้ประมาทพลั้งพลาดด้วยกาย
วันนี้นะคะ ปู่ฤาษีใหญ่นะคะ ท่านเมตตามากๆนะคะ ใช้เวลานานเป็นอย่างมากในวันนี้ที่ประทับร่างท่านอาจารย์กรค่ะ
วันนอนเดี๋ยว
ตอนนี้ท่านอาจารย์กรนะคะ ก็จะเป็นผู้ทำพิธีอาบน้ำอมฤตให้กับบรรดาลูกศิษย์ค่ะ นับว่าถือเป็นโชคดีมากๆของบรรดาลูกศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ค่ะ ที่ท่านอาจารย์กรนะคะ เมตตาอาบน้ำอมฤตให้ในค่ำคืนเสาร์ห้าวันมหาสงกรานต์ค่ะ ทุกๆท่านนะคะที่มาเข้าร่วมพิธีในวันนี้ต่างปลาบปลื้มมีความสุขกันเป็นอย่างมากค่ะ